บีบมะนาว มะนาวใส่ลงไป ใครชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว แต่ย่าชอบเปรี้ยว <laughs> รับสุดท้าย สวยยังที่นี่ เอาคนเลยคนเลยเนาะ เรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวเหมือนเดิมจ้ะ พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินในต่างแดน เมียฝรั่งขี้โรค มาจ้าวันนี้ก็ โอ้ย ใส่แว่นอีกก่อนจ้ะ แว่นกับตาเดียวคือเก่ายังไม่ได้นั่น วันนี้ย่าดาวจะพามายำปลากระป๋องกินเองพี่น้องมาเด้อจ้ะ นี่ของที่นั่นก็เตรียมไว้คือปลากระป๋องพี่น้อง ยำปลาป๋องตัวปลากระป๋องเป็นแพ็คจ้ะ ก็ถ้วยมาไว้ใส่ มะนาว ผักชี พริก หัวหอม น้ำปลา ผงชูรส <laughs> เตรียมพร้อมนะ แล้วก็นั่งซอยรอก่อนจ้ะ รอร่อนข้าวเหนียว มาเด้อ ใครช่วยย่าดาวทำกับข้าว โอ้ย เดี๋ยวจะไปพาไปนั่งกินกลางท่ามกลางหิมะคือเก่าแล้วจ้ะ มะนาวตั้งไว้นี่ก่อนนะ หั่นพริกรอไอ้นั่นพี่น้องมา ผักชิ้นใหญ่ๆ คนไม่กินจะได้ตักออกได้ ผักชีจ้ะ หัวหอมจ้ะ มะนาวจ้า นั่น ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็นั่นแหละ ไปดูข้าวเหนียวกันจ้ะพี่น้อง ที่นี่ ก็จะมาเปิดปลากระป๋อง มายำปลากระป๋องละกัน แว่นก็จะหลุดตะดังมา ให้เห็นแต่ตัวเนาะ ว่าย่าปรับกล้องไม่เป็น ให้ดูทั้งตัวหลายมันก็ไม่เห็นอาหาร นี่จ้ะ ปลาป๋องมันเป็นกันนี่ กระป๋องไอ้กล่องน้อย โอ้ พริกร่วง เปิดดีๆ เลย ปลาป๋องอันตราย โอ้ย ช้อนก็ลืมไป ปลากระป๋องจ้ะ มา มา นี่คือปลากระป๋อง หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้ นี่จ้ะ เห็นชัดไหมจ๊ะ ปลากระป๋องนอร์เวย์ ปลาไม่มีก้างเลยจ้ะ ปลาป๋องไม่ไร้ก้าง เอาที่กันก็ใส่ อีกกระป๋องหนึ่ง ยำสองกระป๋องก็พอแหละ จักลูกเต้าเขาจะกินดาไหม เลิกงานมาแล้ว มาอบรมลูก จุ่มลูก จะอบรมลูก อ่ะ จ้ะ ป๋องที่สองลงไป เลอะ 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 แป๊บนึง จ้ะ ปลาป๋องที่ได้ นี่ ก็บีจักหน่อย ทำแบบเหมือนแจ่วพริกนะเนาะ ก็บีก่อน ย่าดาวชอบงั้นนะ ชอบใครชอบมันจ้ะ อันดับแรกก็ใส่น้ำปลาก่อน น้ำปลาใส่แต่น้อยเด้อจ้ะ เพราะว่าไอ้ปลาป๋องก็มีรสเค็มไปหน่อยนึงแล้ว ผงชูรส ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย ผงนัวเนาะจ้ะ ภาษานึงก็เรียก บีบมะนาว มะนาวใส่ลงไป ใครชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว แต่ย่าชอบเปรี้ยว <laughs> ล้างมือแป๊บ รอคนจ้ะ คุยทำได้ก็กินหมูทอดได้ด้วยจ้ะพี่น้อง หิว ดูหมูทอด ทอดกรอบๆ ไม่ให้ดูดอก ขั้นตอนนี้ก็เทของลงไป พวกผักชี พริก ใส่ไปจ้ะ พริก ผักชี ต้นหอม เอ้ย หัวหอม อันดับสุดท้าย สวยยังที่นี่ เอาคนเลย คนเลยเนาะ เรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวกับยำปลาป๋องแล้วก็เนื้อแดดเดียว มาเด้อพี่น้อง ชาวไทยชาวลาวจ้ะ ทั้งเวียดนาม ทั้งประเทศนอก ทั้งเมืองไทย ทั้งน้าเพื่อนบ้านเนาะจ้ะ มา แฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่มากินแล้วกันกับย่าดาว หาหมู่กิน เลยนะ ชีวิตต่างแดนน่ะ พี่น้อง คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ และการติดตามเด้อจ้ะ คนเข้ามาใหม่ คนเข้ามาเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ทุกคนจ้ะ สวัสดีจ้า โชคดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยจ้า ทุกคนเด้อจ้ะ
สามารถเข้ามาดูคลิปย้อนหลังกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง มีทั้งคลิปเก็บเห็ด ตกปูตกปลาจ้ะ ถ้าเขาเสิร์ชไม่ถูกก็เขียนว่าย่าดาวเก็บเห็ด ก็จะขึ้นคลิปเก็บเห็ดเพียบจ้ะ เข้ามาดูย้อนหลังกันได้จ้า ขอบคุณจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า